อัปเดตข้อมูล Facebook ให้เป็นปัจจุบันรีบทำก่อนเข้าใช้งาน Face ไม่ได้ เข้าไปเช็คและอัปเดตตามนี้ได้ง่ายๆครับ สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ใครที่ใช้งาน Facebook มานานแล้วไม่ค่อยได้อัปเดตข้อมูลส่วนตัวทั้งเบอร์โทรและอีเมลเนี่ยให้เราครับรีบเข้าไปเช็คด่วนๆเลยครับว่าเป็นข้อมูลปัจจุบันหรือเปล่านะครับถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้เป็นปัจจุบันอยู่นะครับเวลา Facebook หลุดหรือว่ามีปัญหาเนี่ยเราจะกู้เฟซกลับมาได้ยากมากๆครับแล้วถ้ายิ่งลืมรหัสผ่านอีกด้วยนะครับหรือติดรหัสผ่าน2ชั้นอีกครับเราอาจจะเข้าใช้งาน Facebook นั้นไม่ได้เลยนะครับวิธีการตรวจเช็คแล้วก็เข้าไปอัปเดตก็ง่ายมากครับสามารถทำตามนี้ได้เลยทั้ง Android และ iOS นะครับกดไปที่เมนูนะครับหรือว่าการตั้งค่าถ้าเป็น Android จะอยู่ขีด3ขีดด้านบนนะครับ iOS อยู่ด้านล่างกดไปเลยครับหลังจากนั้นกดไปที่ฟันเฟืองการตั้งค่าครับ กดไปที่ศูนย์บัญชีด้านบนตรงนี้เลย ให้เราครับดูตรงที่ รายละเอียดส่วนตัวครับ กดไปที่ข้อมูลติดต่อตรงนี้เลยครับ ให้เราครับทำการเช็คดูนะครับว่าอีเมลเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตรงนี้ครับใช้งานอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นอีเมลปัจจุบันหรือเปล่าเบอร์โทรปัจจุบันอยู่หรือเปล่านะครับถ้าสมมุติว่าอีเมลนี้เราไม่ได้ใช้งานแล้ว เบอร์โทรนี้เราก็ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ย ให้เราครับทำการลบนะครับแต่ก่อนที่จะลบเนี่ยให้เราทำการเพิ่มเบอร์โทรใหม่อีเมลใหม่ลงไปก่อนนะครับมิเช่นนั้นแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะยืนยันได้นั่นเองเนาะวิธีการเพิ่มครับให้เรากดไปที่เพิ่มผู้ติดต่อใหม่ครับเราสามารถที่จะเพิ่มเป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือหรือว่าเพิ่มอีเมลที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันได้นะครับถ้าเมลใครที่ไม่ใช้งานแล้วก็สมัครอีเมลใหม่แล้วก็มาเพิ่มได้นะครับเมื่อเราทำการกดเพิ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับให้เราเนี่ยมาตรวจเช็คดูครับว่าเมลเก่าเราเนี่ยใช้งานอยู่หรือเปล่าถ้าไม่ใช้งานแล้วเราสามารถลบได้ง่ายๆตามนี้เลยครับให้เรากดไปที่อีเมลนั้นๆครับด้านล่างสุดครับจะมีเขียนว่าลบอีเมลครับกดลบแล้วก็ยืนยันได้เลยเบอร์โทรก็เช่นเดียวกันครับกดไปที่เบอร์โทรแล้วก็กดลบหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการเข้ามาตรวจสอบตรวจเช็คครั้งต่อไปครับถ้า Facebook เราหลุดหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานเนี่ยสมมุติว่าเขาจะส่งรหัสผ่านนะครับมันก็จะเป็นข้อมูลปัจจุบันของเราทำให้เราสามารถกู้เฟซได้ง่ายยิ่งขึ้นยืนยันตัวตนในการเข้าสู่ระบบได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็รีบอัปเดตรีบทำกันด่วนนะครับถ้าสมมติว่าของใครที่เป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ก็ลองทำตามนี้ดูนะครับก็จะประมาณนี้นะครับใครที่ทำแล้วติดขัดขั้นตอนไหนหรือเจอปัญหาอื่นๆยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆอยากได้มือถือสักเครื่องหนึ่งแนะนำตรงมาที่ J9 ทุกสาขาหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ LINE @J9 Phone Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J9 J9.
เรารับประกัน 5 ปี
เฮ้ยรับประกัน 5 ปีเลยเหรอ
เครื่องสำรอง
มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย